ชมเกมในครึ่งหลังคู่นี้ ยัง0-0ครับมาดูครับอีก15 นาทีครับจบยังไงครับถ้าเสมอแบ่งไปทีละ1 แต้มครับ เอาละครับมาดูเกมกันต่อครับจบยังไงครับบอลคู่นี้ครับ เอาละครับวัชรพลหมายเลข13เอาละจังหวะสุดท้ายโดนแย่ทิ้งออกข้างมา เป็นบอลของโรงเตี้ยมครับโรงเตี้ยมอยู่ในชุดสีส้มครับ หน้าคู่ขี้สูสีแล้วคู่นี้ โรงเตี้ยมหนึ่งจังหวะไม่ได้เอาคืนมาตั้งกันมา แล้วก็หลุนก็มาโรงเตี้ยมมาที่หมายเลข8 8ทำชี้มาแล้วว่าโดนหมายเลข5แล้วกลับตัวยิงโอ้โห เซฟด้วยเท้าแล้วจังหวะนี้ผู้สาวตัว ได้เป็นลูกเตะมุมครับโรงเตี้ยม แล้วยิงลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับ เอาละวัชรพลหมายเลข11แล้วจังหวะนี้แต่ยิงไปชนะผู้เล่นของโรงเตี้ยมครับ ได้เตะมุม ตัดบอลได้เอาละโดนเตะมาหลุด2-1ลูกนี้โรงเตี้ยมแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้ จากเกมตั้งรับแล้วรอโต้ลูกนี้ ตัดบอลได้ในแดนตัวเองครับแล้วขึ้นมา2 คนเลยครับ โอ้แล้วเป็นประตูแล้ว1-0ครับ จากการยิงของหมายเลข5ครับลูกนี้
He's on the move, can't seem to shake the shade. Within his dreams, he sees the life he made. Pain is deep. A silent sleeper, you won't hear a peep. The girl he wants don't see no one in truth. It sees the feelings that she had her through. Day and night,
เอาละครับโอ้มีสกอร์จนได้ครับบอลคู่นี้ นำ1-0ครับโรงเตรียม หมายเลข19วันนี้หมายเลข8 8ถึงจังหวะแล้วก็ป้ายิงสวยเอาลูกนี้หมายเลข8แล้วก็คืนจังหวะคืนมายิง ซ้ำอีกทีหนึ่งโอ้โหยังติดบอลครับลูกนี้ ไม่ได้ประตูที่2ครับโรงเตรียมแล้ววัชรพลขึ้นมาลูกนี้ ป้าไม่ทันนะลูกนี้ โดนแย่ทิ้งเอาไว้ได้ ที่ในด้านข้างครับวัชรพล มา13 13ลูกนี้ โดนเตะทิ้งเอาไว้ เอาเราคืนมาตั้งไว้บ้างครับวัชรพลมาที่หมายเลข9หมายเลข9ดึงลูกนี้น่าโดนแย่ทิ้งออกข้างมา เอาละหมายเลข9ยังครองบอลอยู่แล้วเปิดลูกนี้หมายเลข13ยังโอ้เกี่ยวบอลไม่ติดครับลูกนี้บอลออกข้างมา เอาตั้งกันไปแล้วหน้าบังได้แล้วคืนมาลูกนี้ ครับชิงมาพลิกเข้าในหน้าโดนตัดบอลไม่ได้ลูกนี้ยังได้อยู่ครับวัชรพลหมายเลข9 9คืนมาที่11 11ฝ่าลูกนี้เข้าข้างหลังครับแล้วก็วัชรพลขอเวลานอกวัชรพลขอเวลานอก เอาละครับมาดูเกมกันต่อครับ วัชรพลตามหลังอยู่0-1แล้วยิงไกลโอ้โหมาแล้วเพื่อชนคานนะลูกนี้ได้เตะมุมวัชรพล ลามาที่หมายเลข4ครับหนุนเข้าไปหมายเลข10มาเสียจังหวะล้มไปนะลูกนี้ แล้ว โต้ขึ้นมาหมายเลข10แล้วอ้าวไปเสียบอลครับ เบียดแย่งบอลกันอยู่ อ้าวแล้วโอ้โหนี่ครับใช้ทักษะโอ้โหเนี่ยครับ สู้กันด้วยทักษะสู้กันด้วยเทคนิคครับ แล้วปล่อยมาลูกนี้ ไม่ได้มาที่หมายเลข13 13มาที่หมายเลข5แบบไม่ดีครับลูกนี้ออกเข้า อยู่ที่หมายเลข10 10ไปที่หมายเลข4หมายเลข4งานมาลูกนี้ ยังเป็นบอลของโรงเตี้ยมมาหมายเลข13มาที่หมายเลข19 19เสียบอลลูกนี้ วัชรพลว่าดึงสวนหมายเลข10จังหวะสุดท้ายครับเตะสกัดทิ้งออกข้างมา เอาละเปลี่ยนแย่งบอลกันอยู่ ฟาวล์แล้วลูกนี้ เล่นเร็ว บอลตั้งไม่ต้องจุดนะครับ กรณีที่จะเล่นเร็วครับลูกต้องอยู่ที่จุดเกิดเหตุแล้วลูกต้องนิ่งครับถึงจะเล่นเร็วได้ครับยังว่าจะฉวยโอกาสเล่นเร็วครับ ครับ โหลงเตรียมพลิกแล้วหมุนยิงโอ้โหลูกนี้ โอ้ต้องชมเลยครับหมายเลข19ครับมาลูกนี้ พลิกหาจังหวะยิงแล้วยิงเบียดเสาเข้าเลยครับ2-0นะครับ โอ้ลงเตรียมวันนี้ครับ แล้วจังหวะนี้พลาดอีกแล้วครับแล้วก็อ้าวโอ้ไม่เป็นประตูครับจังหวะนี้ครับโอ้ผู้รักษาประตูนี่ โอ้ นึกว่าลูกหายไปแล้วนะครับโอ้หันมานี่อ้าวลูกยังไม่เข้าครับกลับมาเล่นต่อครับ โอ้ลูกนี้หลุดไปเดียวเดียว แล้วผู้รักษาประตูไม่อยู่ในตำแหน่งแล้วครับ ฟาวล์ลูกนี้มือตัว
ได้ตีได้ตี
เป็นฟาวล์รวมครั้งที่2ครับวัชรพล
อย่างวันนั้นเลยโอเอ๋เลย
เราแม่2ประตูยังมีโอกาสนะวัชรพลนะเหลาลงเตรียมลุยขึ้นมาวันนี้ แต่ยัง ไม่ได้ครับลูกนี้นอนไปแล้วครับ
ยิ่งกว่าโอเอ๋
เอาละวัชรพลมาที่หมายเลข5หมายเลข5หนีต่อแพ้ลูกนี้ไม่ดีครับลูกนี้ออกข้างมา
จบเลย ปิดแมตช์เลยด้วย3-0
เอาละแล้วยิงไก่ลูกนี้ผ่าปัดไปได้ผู้รักษาตัว แล้ว จังหวะนี้ผ่าพลิกสวยลูกนี้หมายเลข10หมายเลข10ปล่อยบอลที่หมายเลข5แล้วตั้งกันไปมาที่หมายเลข13 13 13บางอยู่แล้วคืนลูกนี้โจ้โคป่า ทักษะดีลงเตียนี่หมายเลข7แล้วลุยหลุดไปเลยครับจังหวะนี้หมายเลข7แล้วก็ยิงจังหวะนี้ไปติดบล็อกครับ ได้คิกอินจากด้านข้างครับ ลายิงลูกนี้จะสาวิดีไม่ได้ว่าได้ฟาวล์ลูกนี้ เป็นฟาวล์รวมทั้งที่3ครับ แล้วฟรีคิกแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยโอ้ฟรีคิกจังหวะนี้ โอ้ยิงผ่านกำแพงเข้าไปแล้ว3-0ครับจากการยิงของหมายเลข7ครับลูกนี้ เอาละครับโอ้3-0ไปแล้วลงเตรียมมา โอ้แล้วแบบสุดท้ายเนี่ยโอ้ไปตัดกับชัยทิพย์แล้ว ส่วนวัชรพลนี่โหโดนศึกหนักเลยครับ ก็ ไปเจอ FC สปอร์ตขับครับแบบสุดท้าย จึงน่าจะตกรอบไปแล้วสำหรับวัชรพลครับแพ้เกมนี้ครับแล้วจังหวะนี้โอ้ไม่ได้โตแล้วป่ะลูกนี้ เอาแล้วขึ้นมา ลงเตียง ทันไม่ทันลูกนี้ไม่ทันครับออกไปแล้ว เอาละเปิดเกมมาไม่ดีครับลูกนี้วัชรพลเสียบอลให้กับลงเตียงแล้วจึงเสีย13ตีคืนมาลูกนี้ มาตีหมายเลข11 11ไหลมาที่หมายเลข4 4ไปที่หมายเลข10 10มาที่หมายเลข4 4เปิดเข้ากลางแล้วก็จังหวะนี้โต้ จริงไปติดบล็อกอีกครับจังหวะสุดท้ายได้ลูกเตะมุมครับวัชรพล แล้วเตะแล้วลูกนี้แล้วได้โต้แล้วลูกนี้หมายเลข11 11แม่ฟาวครับระวังระวังครับฟาวฟาวฟาวแล้วเป็นฟาวรวมของที่4ครับวัชรพล เอาละฟรีคิกมา ใกล้ๆกับจุดที่เสียประตูที่3นะครับ คราวนี้เป็นหมายเลข11ครับหมายเลข7นั้นออกไปแล้ว11เปลี่ยนจุด13หมุนขึ้นมาใหม่แล้วได้โต้มาวัชรพลวัชรพลยิงจังหวะนี้ไม่เข้ากรอบครับ เอาละโยกเข้าในลูกนี้มาตั้งกันใหม่ที่หมายเลข13 13เปิดลูกนี้ สับไปทีนึง เอาละเบียดแย่งบอลกันอยู่แล้วต้องเคลียร์ทิ้งออกข้างแล้วลูกนี้หมายเลข4ครับ แล้วยิงลูกนี้เข้าหน้าต่าง วัชรพลบอลอยู่ที่หมายเลข4 4งัดมาลูกนี้ดักไว้ได้ครับลงเตรียมมาที่หมายเลข11 11 11มาที่หมายเลข2 2ไปที่หมายเลข13 13มาที่11 11มาที่หมายเลข2เอาละของเกมแล้วมาถึงตรงนี้ลงเตรียมแล้วหมายเลข10ยิงติดหมายเลข4หนุนก็มาหมายเลข2 2มาที่11 11 11คืนผู้สาประตู เอาครับเล่นยากครับจังหวะนี้ เดี๋ยวเจ็บครับมาหาผู้สาประตูครับโอ้ลูกนี้ไม่สมควรเล่นนะออกมาเล่นยากเองครับจังหวะนี้
สเปรย์น่ะสเปรย์น่ะ
เจ็บแต่ไม่เป็นผลนะเวลาเราหยุดนะครับ
กระเป๋าเปย์อะสเปรย์อะยุ้ยสเปรย์อะสเปรย์อะ กดให้มันชาไปก่อน
ครับรอสัญญาณนกหวีดกันครับ โอเคครับเล่นต่อได้ครับ มาดูเกมกันต่อครับ แล้วจังหวะนี้ ไหลมา แล้วเบียดแย่งบอลกันอยู่แล้วคือมาที่แล้วยิงลูกนี้ติดบล็อกผู้สาวตัว เอา13งัดมาลูกนี้โดนมงทิ้งออกข้างมา เล่นเร็วตรงนี้ครับวัชรพล หมายเลข13 13คืนมาที่หมายเลข7แล้วเสียบอลครับ แล้วหมายเลข2อ้าวเขาไปแย่งกันเองครับว่าลูกนี้ยังได้อยู่ครับหลงเตรียม เอามาที่หมายเลข9ดีต่อมาลูกนี้ย้อนหลังไปแล้วก็ เป็นทางฝั่งลงเตรียมขอเวลานอกครับลงเตรียมขอเวลานอก สถานการณ์ในสายนี้นะครับ ถ้าจบด้วยสกอร์อย่างนี้ครับลงเตรียมจะมีอยู่3แต้มครับ แต้มจะไปเท่ากับชัยทิศครับ แล้วก็แมตช์สุดท้ายไปเจอกับชัยทิศพอดีครับ ส่วนเอทีวัชรพลนะเกมนี้แพ้นี่ตกรอบเลยครับ
2 นาที
แพ้เกมนี้ตกรอบแล้วครับเอพีวัชรพลครับเพราะแต้มไม่พอครับในเกมสุดท้ายถ้าเกมสุดท้ายเก็บ3แต้มได้ก็ไม่พอต่อการเข้ารอบครับ
ลูกนั้นอะไร ไปไป ช้างอะไรช้าง นายลงไปยืนค้ำน้องอะ
เราดูเกมกันต่อครับ เอาละครับลุยกันมาครับลงเตรียมหมายเลข11ล็อกเข้าในหาจังหวะยิงแล้วจ่าแล้วติดบอลครับเลยเนี่ย วัชรพลมาเปิดไปติดครับลูกนี้ได้คิกจากด้านข้างครับวัชรพล จับบอลไม่อยู่ครับเสียบอลค่อนข้างง่ายครับวันนี้ครับวัชรพลครับ แล้วดีขึ้นมาที่11 11ทำชิงเข้าในแล้วยิงลูกนี้โอ้ปัดไว้ได้ผู้รักษาประตูแล้วรับจังหวะ2แล้วตั้งเกมขึ้นมาใหม่ครับวัชรพล หมายเลข8แล้วเสียบอลนี่ครับเสียบอลกันง่ายครับ หมายเลข9 9งานฝ่าลูกนี่ครับจ่ายก็ไม่แม่นเลยครับจังหวะนี้ครับ วัชรพลหน้าโดนเตะทิ้งออกข้างมา ไม่ออกครับลูกนี้ วัชรพลหมายเลข11 11ลุยเข้ามาเปิดลูกนี้ไปติดผู้เล่นของโรงเตรียมครับ อยู่ในช่วงท้ายเกมแล้วครับ อยู่ในช่วงท้ายเกมแล้ว วัชรพล จริงๆแล้ววัชรพลวันนี้ก็ ไม่ใช่ว่าจะเล่นไม่ดีนะครับเล่นกันดีใช้ได้ครับแต่จังหวะจบยังไม่เฉียบคมครับ จังหวะสุดท้ายนะครับ เกมนี้คู่ขี้สูสีนะครับเกมโดยรวมนะครับ แต่จังหวะจบสกอร์ลงเตรียมมันทำได้คมกว่าครับ แล้วดูครับตรงนี้ วัชรพล ไม่ ได้ครับลูกนี้แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันนะคู่นี้ครับนักกีฬากลางสนามนะครับนักกีฬากลางสนามนะครับ ไม่เป็นไรครับแพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมดาครับของการแข่งขันกีฬานะครับ แต่นักกีฬาที่ดีครับนักกีฬาที่ดีครับมีน้ำใจมีสปิริตครับปรบมือให้